สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
Hundred miles per hour. My
พิเศษสำหรับแฟนๆ twenty-three Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด เอช เอส Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง เอ เจ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
สิบเอ็ด โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมี่ตรงไกเป็นเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึง Stephen Curry นะคะ มีหลายต่อหลายเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆในการเล่นของเขานะคะ ที่ตอนนี้ทำให้เขาเนี่ยเป็นระดับว่าที่ตำนานของลีกเมื่อไรก็ตามค่ะ ที่เขา retire จากการแข่งขัน แต่มีอยู่ แปด เรื่องค่ะที่เด่นๆ แล้วก็เด็ดๆ Stephen Curry เป็น The One and Only วันนี้ค่ะอยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะพุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ค่ะร่วมเป็น Team Member กันนะคะ และเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบสาม เราจะมีของรางวัลมาแจกด้วยค่ะ ขอเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยค่ะ Stephen Curry เนี่ยเป็นนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวนะคะ ที่คว้าแชมป์ยิง สาม คะแนนครั้งแรกใน All Star Game คว้า เอ็ม วี พี ครั้งแรกของตัวเอง คว้าแชมป์แรกของตัวเองทั้งหมดเนี่ยค่ะ ครั้งแรกนะคะ รวมอยู่ในฤดูกาลเดียวในฤดูกาลปี สองพันสิบห้า เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ในฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่สตีฟเคอร์เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของ Golden State Warriors เขาได้พบกับ Stephen Curry และก็ลูกทีมทุกคนนะครับตั้งแต่ที่เริ่มงานมาเลยเนี่ยตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็ให้เกียรติแล้วก็ยกย่องมาร์คแจ็กสันนะครับอดีตหัวหน้าโค้ชก่อนที่เขาจะมารับงานเขาบอกเลยว่ามาร์คแจ็กสันเนี่ยสร้างทีมมาได้เป็นอย่างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับวัฒนธรรมในองค์กรทุกอย่างของลูกทีมทุกคนเนี่ยมาในทิศทางที่ดีมากๆเลยแต่สิ่งที่สตีฟเคอร์เนี่ยนะครับเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชต่อเนี่ยเขาสามารถยกระดับทีม Golden State Warriors นะครับโดยการปลดปล่อยพลังในการเล่นของ Stephen Curry นะครับที่เอาพรสวรรค์ในร่างกายที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยได้ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่มากๆเลยโดยเฉพาะการยิงสามคะแนนเนี่ยแหละครับเรียกว่าโดดเด่นจนแฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยต้องให้ความสนใจและสุดท้ายตัวของ Stephen Curry เนี่ยนะครับสามารถคว้าแชมป์ในการยิงสามคะแนนในการแข่งขัน All Star ได้สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า เอ็ม วี พี ในฤดูกาลปกติก็ได้และในท้ายที่สุดก็คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกนะครับของ Golden State Warriors ตั้งแต่ปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ สี่สิบ ปีเลยแหละครับ และใครจะรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความร้อนแรงความสุดยอดเหลือเกินของ Golden State Warriors หลังจากนั้นครับ
เป็นอะไรที่โดดเด่นมาก ๆ แล้วก็ไม่เคยมีใครคาดคิดเลยค่ะว่า Golden State Warriors จะสามารถกลับขึ้นมาพังงาดได้แบบนี้ ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ Stephen Curry เขาคือนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวที่ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า เอ็ม วี พี ได้แบบเอกฉันท์ก็คือสื่อที่มีสิทธิ์โหวตทุกคนนะคะโหวตให้เขาเป็นอันดับหนึ่งไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมิเน่
การคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมในปีนั้นของ Stephen Curry เนี่ยนะครับถือเป็นการคว้า เอ็ม วี พี ครั้งที่ สอง ติดต่อกันเลยนะครับในฤดูกาลนั้นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสทุกคนยังคงไม่ลืมนะครับเพราะว่าการเล่นของ Stephen Curry ในฤดูกาลนั้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยต่างก็ยกให้เขาเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยครับไม่ว่าจะยิง สาม คะแนนตรงไหนเนี่ยลูกบาสก็พยายามจะลงห่วงซะเหลือเกินค่าเฉลี่ยในการเล่นเนี่ยก็สูงที่สุดของลีกนะครับในฤดูกาลนั้นคือ สามสิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมโดยการลงสนามทำการแข่งขันไม่ถึง สามสิบห้า นาทีต่อเกมด้วยซ้ำไปนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพัน มาเลยเนี่ยชาคีล โอนีลเนี่ยเขาก็เกือบจะทำได้นะครับเป็นนักกีฬาที่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี แบบเอกฉันท์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีสื่ออยู่คนหนึ่งครับไปโหวตให้หนึ่งคะแนนนะครับกับอาเลนไอเวอร์สันครับทำให้ชาคีล โอนีลเนี่ยหมดโอกาสในการเป็นนักกีฬาคนแรกนะครับที่คว้า เอ็ม วี พี แบบเอกฉันท์และมีอีกครั้งหนึ่งครับที่เกือบจะเกิดขึ้นนี่คือในปี สองพันสิบสาม นะครับตอนนั้นเลบรอนเจมส์ครับขาดไปหนึ่งโหวตเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามีสื่ออยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็โหวตให้กับคาเมโลแอนโทนีนะครับก็เลยทำให้เลบรอนเจมส์ไม่สามารถคว้า เอ็ม วี พี แบบเอกฉันท์ไปได้จากวันนั้นจนกระทั่งถึงปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับผลงานของ Stephen Curry เนี่ยหมดจดมากๆเลยสื่อทุกคนโหวตให้เขาหมดเลยนะครับไม่มีใครโหวตให้คนอื่นเลยในฐานะอันดับหนึ่งและด้วยการเล่นที่สุดยอดนะครับนำ Golden State Warriors ชนะ เจ็ดสิบสาม แพ้แค่ เก้า เนี่ยโดดเด่นเหลือเกินก็เลยทำให้เขาจนถึงตอนนี้เนี่ยเป็นคนแรกและก็คนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี แบบเอกฉันท์ได้
เหมาะสมมาก ๆ เลยนะคะ เสียดายแค่ในฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แต่เขาก็ได้เปลี่ยนโลกแห่งการเล่นบาสไปแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องต่อไปนี้นะคะ เรื่องที่ สาม ค่ะ Stephen Curry เนี่ยเขาคือนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เลย ที่สามารถยิง สาม คะแนนในฤดูกาลเดียวทะลุ สี่ร้อย ลูก นี่ยิ่งเป็นเครื่องตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ในการยิง สาม คะแนนของเขา
เห็นด้วยกับที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับว่านี่คือเครื่องตอกย้ำเหลือเกินว่าทำไมเขาถึงสามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี แบบเอกฉันท์ได้เพราะว่าผลงานของ Stephen Curry โดดเด่นตั้งแต่เกมแรกเลยเวลาผ่านไปไม่นานนะครับผ่านไป สิบสี่ เกมของฤดูกาลเท่านั้นเองตัวของ Stephen Curry เนี่ยสามารถยิง สาม คะแนนลงไปถึง เจ็ดสิบหก ลูกเข้าไปแล้วนี่ถือว่าเป็นการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับหลังจากผ่านไปแค่ สิบสี่ เกมเท่านั้นเองตั้งแต่ที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเริ่มมีการใช้ยิง สาม คะแนนมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในฤดูกาลที่ Stephen Curry เนี่ยเขาสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเขามีการพยายามยิง สาม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ครั้งต่อเกมแล้วก็ยิง สาม คะแนนลงไปนะครับเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาเลยตั้งแต่ที่ Stephen Curry เนี่ยก้าวข้ามเส้นครึ่งสนามมาปุ๊บเนี่ยถือว่ามีความร้ายกาจมีความเป็นอันตรายเลยนะครับสามารถยิง สาม คะแนนตรงไหนก็ได้แล้วลูกเนี่ยก็พยายามจะลงห่วงซะเหลือเกินไม่ว่าจะตัวเอียงจะล้มจะโดนชนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกลูกที่ปล่อยออกจากมือของ Stephen Curry เนี่ยแฟนๆที่อยู่ในสนามเนี่ยต่างก็เชื่อนะครับว่าลูกบาสมันจะต้องลงห่วงให้จงได้ สี่ร้อยสอง ลูกในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนถึงตอนนี้ยังเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ครับ
เหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงและเขาก็ทำได้อย่างหมดจดมากๆในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่าไม่แผ่วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำลายสถิติของตัวเองด้วยซ้ำไปค่ะทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเขาเป็นนักกีฬาคนเดียวเลยนะคะในคลับ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ ที่สามารถทำค่าเฉลี่ยแตะ สามสิบ แต้มได้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิคะ
สำหรับน้องๆหลายต่อหลายคนนะครับที่เพิ่งเริ่มติดตามชมบาส เอ็น บี เอ เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าคลับ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ คืออะไร คลับ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ เนี่ยพวกเราสองคนเคยทำเอาไว้แล้ว แต่ตอนนั้นมีแค่ แปด คน แต่ปัจจุบันตอนนี้มี เก้า คนนะครับ คลับ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ เนี่ยเขาเอาไว้เรียกกลุ่มนักกีฬาที่มีผลงานในฤดูกาลนั้นๆเนี่ยนะครับมีการยิง field goal ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การยิง สาม คะแนนไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การยิงลูกโทษไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำจำกัดความของนักกีฬาในกลุ่มนี้ โดยทั้ง เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับเขาจะมีกฎเกณฑ์ขั้นต่ำเอาไว้ครับว่าจะต้องยิง field goal เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อย ครั้งนะ จะต้องยิง สาม คะแนนไม่ต่ำกว่า แปดสิบสอง ครั้งนะ แล้วก็จะต้องยิงลูกโทษไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งนะ ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้เนี่ยก็สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้นะครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับของ เอ็น บี เอ แต่ปัจจุบันจนถึงตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่ เก้า คนเท่านั้นเองนะครับที่สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่มีผลงานและก็มีประสิทธิภาพในการเล่นสูงส่งขนาดนี้ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในบรรดา เก้า คนที่ทำได้เนี่ย Stephen Curry เป็นเพียงคนเดียวนะครับใน เก้า คนที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของคลับคลับนี้เนี่ยเกิน สามสิบ แต้มขึ้นไป ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ เป็น Stephen Curry คนเดียวเท่านั้นเอง
เรียกว่าทำแต้มได้สูงแล้วก็เต็มไปด้วยประสิทธิภาพที่สูงส่งมากๆยิง สาม คะแนนลงไปถึง สี่ร้อยสอง ลูกด้วยเปอร์เซ็นต์การยิง สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยมเหลือเกินเลยนะคะทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเรื่องที่ ห้า ค่ะเขาคือนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่สามารถยิง สาม คะแนนลงทะลุ สามพัน ลูกค่ะเพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆในฤดูกาลที่ผ่านมาเองนะคะเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะเอมิเน่
ในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยนะครับ Stephen Curry เนี่ยสามารถทำลายสถิติในการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดของเรอัลเลยนะครับที่ทำไว้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลูก ในสนาม Madison Square Garden แฟนๆ ยังคงจำกันได้แน่นอนครับ ตราตรึงใจเหลือเกิน และหลังจากนั้นไม่นานครับ ตัวของ Stephen Curry เนี่ยก็สร้างสถิติใหม่ของ เอ็น บี เอ นะครับนั่นคือการยิง สาม คะแนนลงทะลุ สามพัน ลูกครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แต่สิ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างก็ลุ้นและก็อยากจะให้เกิดขึ้นเหลือเกินนั่นคือจนกว่าที่ Stephen Curry เขาจะประกาศ retire เนี่ยอยากจะเห็น Stephen Curry เนี่ยยิง สาม คะแนนทะลุ สี่พัน ลูก เพราะว่าการยิงทะลุ สามพัน ลูกเนี่ยอาจจะมีอีกคนหนึ่งที่ทำได้นั่นคือตัวของเจมส์ฮาร์เดนในปัจจุบันตอนนี้ตัวของเจมส์ฮาร์เดนนะครับยิง สาม คะแนนลงทั้งหมด สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ลูก ยังคงมีโอกาสนะครับกว่าจะ retire เนี่ยอาจจะทะลุ สามพัน ลูกได้ แต่ไม่มีทางที่เจมส์ฮาร์เดนจะยิงถึง สี่พัน ลูกได้ จึงมีเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่จะสามารถทำได้นั่นคือ Stephen Curry นั่นเองณเวลานี้เนี่ยเขายิง สาม คะแนนลงทั้งหมดนะครับ สาม พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลูก ขาดอีกไม่เยอะครับ เชื่อเหลือเกินครับว่ายังคงมีโอกาสและก็น่าจะทำได้ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งปวง หลังจากนี้ครับทุกลูกที่ Stephen Curry ยิงลงไปเนี่ยนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ตลอดไปเลยนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนี่คือนักกีฬาที่ยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ครับ
ในจุดนี้คือการยิงลงในฤดูกาลปกตินะคะ ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยจะแยกสถิติค่ะ เป็นฤดูกาลปกติกับ Play-off Stephen Curry เนี่ยยังเหลือสัญญาอีก สี่ ปีเขาขาดอีก แปดร้อยแปดสิบสี่ ลูกจะทะลุ สี่พัน ลูก เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกปีละ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกเท่านั้น ตุนเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเขาทำได้อย่างแน่นอน
ทำได้ครับ
ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเกี่ยวกับสัญญาของเขาบ้างค่ะ เขาคือนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เลยนะคะ ที่ได้รับสัญญาระดับ สองร้อย ล้านเหรียญถึง สอง ฉบับ มหาศาลมากๆเลยค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีนักกีฬารุ่นหลังๆสามารถทำได้โดยความที่ทางลีก เอ็น บี เอ เองเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับต่อปีทุกปีเลยก็จะทำให้สัญญาของนักกีฬาเองเนี่ยก็เพิ่มมหาศาลเช่นเดียวกันยกตัวอย่างอย่างลูกาดอนชิชเนี่ยนะครับสัญญาฉบับที่สองของตัวเขาเนี่ยเป็น Super Max Rookie Extension เลยนะครับซัดเข้าไปสองร้อยสิบห้าล้านเหรียญเข้าไปแล้วพอหมดสัญญาฉบับนั้นตัวของลูก้าเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองและด้วยผลงานของลูก้าทุกคนก็ทราบกันดีว่าเป็นระดับ All เอ็น บี เอ เป็นระดับลุ้น เอ็ม วี พี ได้เลยดังนั้นเขาเนี่ยแหละครับจะมีโอกาสคว้าสัญญาระดับสองร้อยล้านเหรียญอีกฉบับหนึ่งค่อนข้างแน่แต่ณเวลานี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ Stephen Curry ถือว่าเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ยังคงสามารถคว้าสัญญาระดับสองร้อยล้านเหรียญได้ถึงสองฉบับนะครับย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นชะตาวาสนาของตัวเขาเลยในการต่อสัญญาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ที่ณเวลานั้นเนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยมีการเจรจาต่อสัญญาในการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็น อี เอส พี เอ็น ที เอ็น ที หรือว่า เอ บี ซี ก็ตามก็เลยทำให้เพดานเงินของ เอ็น บี เอ เนี่ยเพิ่มมหาศาลมากๆเลยประกอบกับทางลีกเนี่ยนะครับมีกฎเรื่องของ Super Max Contract ขึ้นมานะครับและ Stephen Curry เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกเลยที่ได้รับสัญญาฉบับนี้มูลค่าสองร้อยหนึ่งล้านเหรียญและล่าสุดที่เพิ่งต่อออกไปกับทีมเนี่ยนะครับเป็นการต่อออกไปแบบ Max Contract สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ มากกว่าสิบปีขึ้นไปเหล่านี้เนี่ยคือจังหวะชีวิตของ Stephen Curry มากๆเลยซึ่งแม้ว่ามูลค่าจะมหาศาลแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ทางทีม Golden State Warriors เนี่ยก็ให้สัญญากับ Stephen Curry แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเพราะว่านี่คือนักกีฬาระดับตำนานเลยนะครับและตัวของ Stephen Curry เองเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่าไม่เคยคิดที่จะจากทีม Golden State Warriors ไปไหนเลยอยากจะอยู่กับทีมทีมนี้จน retire ไปเลยเป็นความโชคดีของแฟนๆทีมมากๆเลยนะครับที่มีนักกีฬาสุดยอดขนาดนี้และก็ต้องการอยู่กับทีมทีมนี้ทีมเดียวตลอดไป happy แทนจริงๆครับ
ตั้งแต่ที่ Golden State Warriors ได้ Stephen Curry มาจากการ draft เนี่ยชะตาของทีมพวกเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
จริงครับ
ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปค่ะ เรามาดูสถิติใน Playoff กันบ้างนะคะ เอ็น บี เอ Finals ล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยค่ะ Stephen Curry เขาคือนักกีฬาคนแรกแล้วก็คนเดียวที่มีค่าเฉลี่ยระดับ สามสิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ต่อเกม แล้วก็มีการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อยค่ะ ห้า ลูกต่อเกม โอ้โห โหดมากๆเลยนะคะมิเน่
พอพูดถึงการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals ของ Stephen Curry นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาน่าจะเป็น เอ็น บี เอ Finals ที่ดีที่สุดและก็โดดเด่นที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Stephen Curry เอง แถมมาเจอกับ Boston Celtics นะครับทีมที่ขึ้นชื่อเหลือเกินในการเล่นเกมรับ พวกเขาเล่นงานทั้งเควินดูแรนต์ทั้งไครีเออร์วิงแบบไปไม่เป็นเลยนะครับแต่พอมาเจอกับ Stephen Curry เนี่ยเอา Stephen Curry ไม่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มปิดแต้มรอบๆปากห่วง Stephen Curry ทำได้อย่างสุดยอดและก็ประทับใจแฟนๆทั้งโลกมากๆเลย ตัวของ Stephen Curry นี่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสี่นักกีฬาเท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อยนะครับสามสิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับใน เอ็น บี เอ Finals ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ที่แพ้ Raptors เนี่ยตัวของ Stephen Curry ก็สามารถทำค่าเฉลี่ยแบบนี้ได้ และอีกครั้งหนึ่งก็คือใน เอ็น บี เอ Finals ที่จบไปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง อีก สาม คนที่ทำได้แบบเขาเนี่ยนะครับนั่นคือ Michael Jordan Jerry West และก็ LeBron James นั่นเอง แต่สิ่งที่ทั้ง สาม คนนี้นะครับไม่สามารถทำได้แต่เป็นสิ่งที่ Stephen Curry ทำได้เพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์นั่นคือตัวของเขาเนี่ยสามารถทำค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อยนะครับสามสิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์และก็ยังมีการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อยอีก ห้า ลูกต่อเกมด้วย ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับใน เอ็น บี เอ Finals ที่จบไปเนี่ยตัวของ Stephen Curry ยิง สาม คะแนนลงเฉลี่ยต่อเกมนะครับ ห้าจุดสอง ลูก สุดยอดเหลือเกินนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับนักกีฬาที่สามารถทำระดับแบบนี้ได้ ใครจะเชื่อครับทั้งแต้มเนี่ยสูงถึง สามสิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงอีก ห้า ลูก เป็นคนเดียวที่ทำได้ และก็ไม่คิดว่าจะมีใครทำได้อีกแล้วล่ะครับ
สมควรแล้วล่ะค่ะกับการคว้ารางวัล Finals เอ็ม วี พี เพราะว่า Stephen Curry เนี่ยโดดเด่นที่สุดแล้วนะคะพอพูดถึง เอ็น บี เอ Finals ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่สถิติที่ Stephen Curry สามารถทำได้คนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เลยนะคะ นั่นก็คือการยิงสามคะแนนลงรวมใน เอ็น บี เอ Finals ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลูกนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วค่ะ
จริงๆ แล้วตัวของ Stephen Curry นะครับก่อนที่จะทำการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals ที่จบไปนี้เนี่ยตัวของเขาก็ครองสถิติในการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดใน เอ็น บี เอ Finals อยู่แล้วนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับ ยี่สิบแปด เกมเขายิงลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลูก ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับและในการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งจบไปนี้เนี่ยเขาก็ยิง สาม คะแนนลงเพิ่มไปอีก สามสิบเอ็ด ลูกทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวของ Stephen Curry ยิง สาม คะแนนลงทั้งหมดนะครับใน เอ็น บี เอ Finals เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลูก ไม่เคยมีใครทำได้เยอะขนาดนี้มาก่อนครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Finals นะครับมีแค่ สาม คนเท่านั้นเอง ที่สามารถยิง สาม คะแนนลงทะลุ หนึ่งร้อย ลูกนะครับคนแรกก็แน่นอนครับ Stephen Curry คนที่ สอง คือเลบรอนเจมส์ครับและคนที่ สาม คือเคลย์ทอมสันบัดนี้เนี่ยเคลย์ทอมสันเนี่ยยิง สาม คะแนนลงแซงเลบรอนเจมส์นะครับตัวของเคลย์ทอมสันเนี่ยยิงลงไป หนึ่งร้อยห้า ลูก ในขณะที่เลบรอนเจมส์ยิงลงไป หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูก ที่เหลือเนี่ยไม่มีใครทำได้อีกแล้วนะครับดูแล้วสถิตินี้เนี่ยนะครับของ Stephen Curry เนี่ยน่าจะอยู่ยงคงกระพันมากๆเลยครับใน เอ็น บี เอ Finals ไปอีกนานแสนนานเลยครับ
เหล่านี้ค่ะคือ แปด เรื่องแล้วก็ แปด สิ่งที่ Stephen Curry เป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวที่สามารถทำได้ สมกับเป็นผู้เล่นระดับตำนานของ เอ็น บี เอ อย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเรื่องไหนของ Stephen Curry ที่น่าทึ่งที่สุด คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ